สนับสนุนโดยเรามีความสุขที่เห็นผู้หญิงมั่นใจ กาแฟเนเจอร์กิฟต์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเรา ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดประเด็น <laughs> เปิดประเด็นทำไมล่ะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ <laughs> The Seed Show Special ของเรานะครับ
ถูกครับ
กับตอนรักวิงวิงหัวใจสีส้ม
ขอต้อนรับน้องส้มวิงครับ
สำหรับภารกิจสุดซี้ในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมีปรัชนีหนุ่มหล่อโสดทั้ง 3 คน
ค่ะ
นี่ที่เราคัดเลือกมาจากทั่วประเทศเลยนะ ได้มา 3 คนในวันนี้หล่อ
อืม
จักๆเลยนะฮะ
หล่อจักๆนี่แปลว่าห่ล่อแบบไม่ธรรมดา
ใช ซึ่งในวันนี้เนี่ยส้มนะฮะจะต้องยิงคำถามไปที่ปรัชนีของเรานะครับแล้วก็ต้องตอบคำถามให้ซีดโดนใจน้องส้มมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
คนไหนที่ถูกใจน้องส้ม
อืม
น้องส้มจะมอบหัวใจให้ไปเลย1ดวง
ค่ะ
ในแต่ละคำถามครับ และภารกิจสุดซี้ดของเราในวันนี้นะครับ
อืม
ผู้ที่ชนะนะฮะจะได้ไปกินข้าวกับส้มครับผม
แต่ก่อนจะไปทำภารกิจกันนะครับ เรามาพูดคุยกับส้มวิงก่อนดีกว่า ว่าก่อนจะมาเป็นส้มวิงเนี่ย เคยมีผลงานอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ทราบว่าเป็นหางเครื่องมาก่อนใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็น
<laughs> เปล่าค่ะ คือจริงๆ เริ่มมาจากการประกวดร้องเพลงก่อนค่ะ
ครับ
ใช่ชื่อเวที Star Talent คือนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ ช่วงระยะเวลา 2 ปีเนี่ยก็คือมีถ่ายโฆษณา มีเล่นละครค่ะ แล้วก็มีเล่นหนัง
เคยถ่ายโฆษณาอะไรมาบ้างฮะ
เคยเล่นแค่ตัวเดียวค่ะ เป็นโฆษณาแป้งที่เล่นกับสิงโตเดอะสตาร์
อ๋อ เป็นแป้งทาตูดเด็ก
ไม่ใช่
มาสู่คำถามดีกว่าว่าเคยมีหนุ่มๆเนี่ย
ครับ
มาทำให้เราแบบเหมือนในเพลงแบบวิ่ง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 อะไรอย่างงี้
เคยมีไหมอะคะ คือส่วนมากจะเหมือนเวลาเรามองใครเรารู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักจังเลยอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ คงไม่ได้แบบถึงขั้นแบบบ้าไปแล้วแบบหลงรักหรืออะไรเงี้ย
ถามแทนปรัชนีทั้ง3คนเลยแล้วก็ผู้ชายทั่วประเทศเลยว่า
ครับ ครับ
สเปคของน้องส้มเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไง
ชอบแบบไหนชอบแบบ
ส้มไม่มีสเปคอะค่ะ คือเหมือนกับแบบถ้ามองแล้วชอบก็คือชอบ แล้วก็ถ้าคุยกันรู้เรื่องก็คือมันก็ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
ใช่ <laughs> ไม่
เอาไม่
อายุห่างกันเยอะไป
ปรัชนีฮะกลับบ้านฮะ เอาละครับเราได้ฟังสเปคของน้องส้มไปแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันกับปรัชนีของเราทั้ง3คนก่อนเลยดีกว่าครับ
ค่ะ อือฮึ
ครับผม
ฮัลโหลขอปรัชนีหมายเลข1นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดี นี่ปรัชนีหมายเลขหนึ่งหน้าตาดีมีเงินใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปได้
โอ้
ครับ
ปรัชนีหมายเลข2ครับ
สวัสดี
อันนี้ออกใต้ๆนิดนึง
อ๋อ
ปัสนี number 2 พูดภาษาอังกฤษได้
ทักทายน้องส้มเป็นภาษาอังกฤษหน่อยนะฮะปรัชนี number 2ฮะ
ครับ
หายสวิง
โอเคหมายเลข3ฮะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ สมวิง
สวัสดีค่ะ
ผม หน้าตาไม่ดีไม่มีตังค์แถมไม่มีเวลาให้ต่างหาก
แล้วแกมาทำไมเนี่ย
เราฟังเสียงไปแล้วตอนนี้ให้ส้มแบบทายหน้าตาดีกว่าว่าจะประมาณไหน
คงยากแล้วแหละเพราะแต่ละคน
เอาลองเดาดูจาก
ไม่ธรรมดาไม่ปกติเลย
เอาเบอร์ไหนดี
หมายเลขแรกขอเสียงเบอร์หนึ่งอีกทีฮะเบอร์หนึ่งขอเสียงเบอร์หนึ่งอีกทีครับปัตนี้ฮะ
สวัสดี
ผมทวม
อ่ะทวม
หมายเลข2ครับ
ฮัลโหล
โอ้ตัวสูงหุ่นพอดีพอดีแล้วกันค่ะ
โอ้
เบอร์3ครับ
ไฮ
ไอเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ผมว่ามันไม่ใช่มนุษย์นะพี่น็อต
นึกถึงนกในการ์ตูนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรสักอย่างอ่ะ
วูดดี้
ใครดู
วูดี้ครับเราอาจจะได้ยินเสียงไปแล้วนะครับแต่ว่ามันโอ้โหจินตนาการยากเหลือเกิน
ค่ะ
นะฮะว่าใครจะรูปร่างหน้าตาไงงั้นเดี๋ยวผมขอลง detail แล้วกันสำหรับคำถามแรกของเรานะครับ บอกมาหน่อยครับว่าอวัยวะส่วนไหนในร่างกายของคุณที่คิดว่ามีเสน่ห์แรงดึงดูดใจเพศตรงข้ามได้ซีดที่สุดนะครับนะครับ
ก็เรียงเลยค่ะเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่งครับ
ส่วนไหนที่มีความน่าดึงดูดเพศตรงข้ามมากที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
น่องขา
เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าน่องขาเป็นจุดที่ เรียว แล้วก็เชื่อว่าเวลาสาวๆเห็นนะจะชอบตรงน่องขาผมมากเลย
โอเคปะ
เอาเบอร์สองแล้วกันค่ะ
ไม่ดูมันไม่ค่อยชอบ
ตอบว่างามเท้าครับ
งามเท้า
ใช่ครับ
น่าเกลียดมาก
ไอ้ปรัชนีสองผมอยากเห็นหน้าเหลือเกิน
เพราะว่าเล็บขบมันวิ้งมากเลยอะ
โอ้
เบอร์สามค่ะ
เดี๋ยวฮะ เอาไปถามเลยนะ
ข้ามเลย
ครับ
สำหรับของผมแล้ว ผมคิดว่า รูจมูกเนี่ย ดีที่สุดแล้ว
เนี่ยมันบ้า
มันไม่บ้าหรอกครับมันเป็นคนสกปรกครับมันเป็นคนสกปรกครับ
มาจากประเทศอะไร
สำหรับคำถามแรกนะครับที่ถามว่าอวัยวะส่วนไหนนะครับดึงดูดเพศตรงข้ามมากที่สุดนะครับส้มวิ้งจะให้เบอร์ไหนครับ
อือฮึ เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่งรับไปเลย1วิ ทำไมส้มถึงเลือกหมายเลขหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าหมายเลขหนึ่งตอบแบบเป็นผู้เป็นคนมากที่สุดแล้วในบรรดา3คน
คือมันแย่หมดแหละแต่ว่าอันนี้มันดูดีที่สุด
ดูดีที่สุดใช่
ดูฉลาดสุด เอาละครับตอนนี้มาคุยเรื่องเพลงกันบ้าง
ครับ
นะครับรู้มาว่าเพลงรักแบบเพื่อนไม่เหมือนแฟนเนี่ยอันนี้ครับเป็นเพลงที่เสียน้ำตากันตั้งแต่เข้าห้องอัดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือเพลงนี้เนี่ยร้องยากมากร้องไปประมาณ3วันแล้ววันหนึ่งเนี่ยตั้งแต่6
อืม
โมงเย็นจนถึงตี 3
โอ้โห
แล้วไม่ผ่านสักทีมีวันหนึ่งคือแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบแอบไปร้องไห้คนเดียวในห้องอะไรเงี้ยเพราะแบบเฮ้ยเหนื่อยจังอะไรเงี้ยทำไมถึงไม่ผ่านอะไรเงี้ยค่ะ
เออ และใน MV นะครับได้ถ่ายกับพระเอกสุดหล่อด้วยอย่างน้องก้าวจิรายุ
ใช่ค่ะ
ได้แบบว่ามองตากันแบบ
โอ้โหมันจะมีฉากหนึ่งที่จะต้องเอาหน้าเข้าไปใกล้มากๆคืออารมณ์แบบจะเป็นฉากเหมือนจะคิสกันแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเอาหน้าออกก่อน
ฟ ริ้งเลย ถ้านี่เป็นน้องก้าวจิรายุ
อย่าดีกว่า
เมื่อกี้เราพูด รักแบบเพื่อนไม่เหมือนแฟนใช่ไหมครับแต่ว่าวัยรุ่นสมัยเนี่ยเขาจะมักจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะเขาบอกว่าเฮ้ยคิดไม่ซื่อ
อือฮึ
เออ
เพื่อนฉันรักแกว่ะอะไรแบบนี้นะฮะมากกว่าเพื่อนแต่ว่ามันไม่ใช่แฟนอะไรแบบนี้
เฮ้ย อืม
ก็เลยเป็นที่มาของคำถามข้อต่อไปที่เราจะถามปรัชนีของเรา
ใช่ค่ะ ค่ะก็จะถามว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันแต่อยู่ๆคุณเนี่ยเกิดชอบส้มมากกว่าเพื่อนคุณจะมีวิธีบอกรักยังไงให้ไม่เสียเพื่อนและได้มาเป็นแฟนด้วย
โอ้ยน่าสนุกน่าสนุก
เออ
หมายเลขหนึ่งครับ
ผมคิดว่า ผมน่าจะบอก ส้มตรงๆว่าผมรักส้ม
โอ้โห
เพราะว่าการเป็นแฟนกันมันมากกว่าคำว่าเพื่อน
ดีไหมดีไหม
ดีค่ะ
ดีเนาะ
โอเคงั้นคนที่สองค่ะ
ครับ
สำหรับผมนะครับ ก็คงต้องบอกไปเลยว่ารักแบบเพื่อนไม่เหมือนแฟน
ไอ้เบอร์สองนี่มันเข้าใจคำถามหรือเปล่าครับพี่ดอย
พยายามจะ โยงเข้าเพลงอ่ะทำไมไม่ให้โอกาสบ้างเลย ฮะ
คือจะบอกว่าคิดมาดีแล้ว
อ๋อคิดมาแล้ว
เอาเป็นว่า ผ่าน
ถ้าเกิดว่า ผมแอบรักส้มมากกว่าเพื่อนคนนั้นผมจะเดินเข้าไปบอกเพื่อนคนนั้นบอกว่า ทำใจไว้เถอะเธอหน้าตาดีสู้ส้มไม่ได้ส้มนี่แหละตัวจริง
โอ้อันนี้มีกิ๊ก
ผมรักส้ม
อันนี้มันมีกิ๊ก
ดูไม่เข้าใจคำถามอะ
ไม่ อันนี้มันไม่เข้าใจคำถามหนักเลย
ปรัชนีเบอร์3เข้าใจคำถามผิดครับ
เห็นไหม
คำถามอีกรอบครับเบอร์ 3ครับ
อีกรอบนะครับ
ครับ
ก็คงจะเดินเข้าไปบอกส้มบอกว่านั่นน่ะแค่เพื่อนแต่ส้มน่ะตัวจริง นี่ อันนี้ผมงงอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มันก็ยังไม่เข้าใจคำถามอยู่ดีครับ
ผมว่าขึ้นไปคุยกันดีกว่าฮะ
อ๋อ
ขึ้นไปคุยกับมันดีกว่า
ผมฟังตั้งนานผมก็งงไปแล้วเนี่ย
เอาละครับ
ครับ
ให้วิง
ใน
จะเลือกหมายเลขอะไรฮะ
ใช่
เลือกหมายเลข 1แล้วกันค่ะ ก็เขาพูดตรงๆก็ตรงๆดีกว่า
อ่า
ใช
สรุปผลคะแนนนะครับสำหรับช่วงนี้นะฮะปรัชนี
่
ครับ
หมายเลขหนึ่งรับไปเลย2วิง
เย้ กี้นะครับเป็นแค่การอุ่นเครื่องเท่านั้นนะครับเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มเลย
อืม
ช่วงหน้านะครับจะมีความซีดความฮามากกว่านี้มาฝากอย่างแน่นอนรอสักครู่
ไม่รู้เห็นใจฉันไหมใจฉันหายตาก็หาเท่าไรไม่เห็นแค่จ้องตาก็เป็น Wink1